อีหล่าได้อีหยังมาฝากน้องนี่
ได้เสื้อผ้าค่ะ
ปูดลองดูล่ะพี่น้องเอื้อยเพิ่นไปหาซื้อเสื้อผ้ามาให้น้อง
ทำไมต้องตัดตรงนี้ออกไม่งั้นมันจะบาด
รู้จักแท้ดอกเพิ่นเสื้อผ้าอันใดอันใด
พุ่นแม่พี่อายซื้อชุดมาให้ไหม
อีกประมาณสามสี่เดือนน้องจะได้ใส่ได้เด้พ่อว่า
โอเคค่ะเพราะว่าตอนนี้น้อง ทั้งขวบครบ อันนี้ทุ่งเทากับว่าได้เบิ่งใส่ชื่อมัน
เออถุงเท้า
แป๊บเดียวเด้อนี่ไง เพราะว่าเพิ่นไล่
ว่าเป็นรุ่นเจ้าของนี่อีหล่านี่ถุงเท้า
ว่าแม่เพิ่นล่องว่าแม่เพิ่นล่อง
เอออาย
ตีน
บ่แม่น
ลูก
ของ
บ่แม่นรุ่นเจ้าของบ่
ชอบตัวนี้
เออตัวนี้เดี๋ยวสักพักก็ใส่ได้
เออ
แต่ว่านี่แหม ถุงเท้านี่มันบ่แม่นรุ่นของเอื้อยติบ่นี่
ว่าแม่มิลินบ่เนาะสิได้ใส่ไปโรงเรียน
ป้าดคือซื้อคู่ใหญ่แท้ลูก
นี่แหละว่าท่านได้เบิ่งน้องนี่แหละ
อื
เออเพิ่นก็กะบ่ออกว่าน้องสิส่ำใดเนาะ
ม มันต้องซุ่มอันจุกุน้อยๆไหมลูก
อืม
มันบ่มีแล้วแม่
เอ้ยรุ่นนี้ก็มีลิ้นพุ่นแล้ว
นี่ก็
สามใบเท้าบัดนี้ นั่นล่ะสามใบเท้าเลย
อืม
น้องแล้วน้องกดหมู่
บัดนี้
โอ้ยมันเป็นแต่บอกยากแท้น้อบัดนี้เนาะ
น่ะ มิลิน มิลินกับอายก็สิไปนำกัน
มีแต่แม่หญิง มีแต่แม่หญิงเนาะยาย
เป็นสามใบเถาเลย
เซาเก็บไปไหม ทำไมผ่าออกนั่น
ตึงตึงแผล
อืมตึง
อืม
แต่ว่าอันเจ็บท้องเซาแล้ว
บ่ง่ายดอก
คลอด
ที่แรก
กิน
ยากแต่เลี้ยงง่ายนะคะ
มันก็เจ็บท้องพร้อมเนาะยายเจ็บข้าง
อืม
อืม
ในเห็นไหม
แม่น
แม่นบ่ขออนุญาตสิเลี้ยงง่ายนะคะว่าซั่นอ้ายว่า
อืม
อาเบิ่งเบิ่งซื้อเพิ่นซื้อชุดมาให้น้อง นี่ตัวนี้ก็
ชุดเด็กแพงมากค่ะพ่อ
เออ
อืมเอาอีหล่าเห็นพ่อพาไปซื้อว่าซั่น เอชแอนด์เอ็ม
ชุดเด็กมันแพง
ตัวละ ลาซื้อชุดแฝดมานำ
ชุดแบบ
ชุดแฝด
ชุดแฝดเจมิกับอีหล่ะ
กับไผกับมิลินติ
อ๋อ
ไหน
เพิ่นโทรมาอ้างกันน้องกับพ่อน้อง
อืม
น้อง
ใส่ชุดแฝดสวยๆดิไปจูดบั้งไฟอยู่ทุ่ง
อาที่บันใส่ชุดงามๆน่ะ
เออ
อืม
แม่น ไปตนให้หน้าบ่ได้เด้อลูกใส่ชุดใหม่เด้อลูก
อันนี้เอาไปเล่นทุ่ง
เออเดี๋ยวว่าเล่นทุ่ง
อืม ที่หอดอยู่บ้าน
โอ้ยพ่อกลับมาฮอดสิบ่แหล่เบิดบ่น้อบัดนี้เนาะ
แบบถ่ายค่ะ อันนี้ของเจมี่
อาเพิ่นซื้อมาคู่กัน น้องตื่นไป
น้องไปโรงเรียน
เอ้า โอ๊ย ลืมข้าวเนาะว่ามัน อั่นสิให้อีหล่าไปบ่ายบัดน้องไปแต่เช้า
ไปบ้านไปเที่ยง
อืมน้อง
ที่ว่าเพิ่นซื้อมาให้ย่าลำแหมตัวนี้แหมนี่แหม
กางเกงหรือเสื้อ แม่หนู
เสื้อจังเนี่ย
เอา
ลองใส่ดูหรือยังเนี่ย
ลองแล้วค่ะ
ใส่คู่กัน
โอเค